สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม ฝันแล้วครับฝันแล้ว เอฟ ซี ครับกับเฝ้ามาออกคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี ก็คงสิถ่าอยู่ คอมเมนต์มาหลายนะครับเนาะ ว่าถามความฝันของพ่อไสวว่าสั่นว่า ความฝันก็คือความฝันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอาจสิเล่าความฝันให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมฝันกะ ฝันบ่ยาวดอกครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่ามัน ได้เป็นโตครับพี่ครับผม เห็นเป็นโต เนาะก็เลยเอามา แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอยู่ก็ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้องวดที่ผ่านมาก็มีโชคมีหมานนำพอไหวบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม เข้าสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ ที่ฝันว่า ไปทำคลิปอยู่หั่นละมีแต่ทีมงานไปหลายคน ไปเห็นหลวงปู่องค์หนึ่งที่ไปทำคลิปกับเพิ่นประจำนะครับอันนั้นที่งวดที่ผ่านมาครับพี่เสียผม เพิ่นมีคนผู้หนึ่ง เอาตัวเลข แอบมาด้านหลังของหลวงปู่ให้เบิ่งนะครับว่าค่อย ค่อยเคลื่อนมาเคลื่อนมาเคลื่อนมาไว้ก็เลี้ยวไปเห็นคือเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดเจ้าของก็ว่าเลขตัวเก่าในความฝันนะครับว่าโอ้เลขตัวเก่าคือบ่มักแท้ว่าซั่นนะครับเนาะ อันนี้คล้ายๆกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ผู้ใดมีโชคมีหมานก็ ยินดีนำครับ เอฟ ซี ครับยินดีนำทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ความฝันอันนี้ก็คล้ายๆกันครับ เอฟ ซี ครับผม คล้ายๆกับฝันงวดที่ผ่านมานั่นแหละงวดถึงสองตัวบนสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ผมแต่ว่างวดนี้ ฝันเห็น สองตัวเท่านั้นเองครับบ่หลายครับ เอฟ ซี ผมสองตัว โตคือกันสีดำคือกัน โตใหญ่ส่ำครับ เอฟ ซี ผมโตบักใหญ่เลยเนาะครับเนาะเอาบาดนี้มาสู่เข้าสู่ความฝันนะครับ อ่าฝันว่าพ่อไวหัน ไปซื้อตั๋วรถ รถทัวร์นะครับพี่ผม สินั่งรถทัวร์ไปว่าซั่น จัก อ่า ในก็ฝันว่าคัน การมีผู้หนึ่งสั่งไว้คือมียายหนึ่งสั่งไว้ว่าถ้าลงไปใต้ โทรมาหายายเด้อว่าซั่นว่าอืม แต่จักว่าสิโทรไปหยังก็บ่ฮู้จักคือกันครับ พอดีมื้อนั้น นะครับว่าว่าสิขึ้นรถทัวร์ลงไปใต้ว่าซั่นครับพี่ผมจักสิไปอีหยังก็บ่ฮู้นะครับนะไปพุ่นละเพิ่นนครศรีธรรมราชหรือว่าไปทางนั้น เอ่อ ยะลาปัตตานีไปพุ่นละทั้งอำเภออีหยังบุพ่อไว้ก็จำบ่ได้คือกันนะครับไปอำเภอครับ จักไปซื้อรถอยู่ไสซื้อตั๋วอยู่ไสครับอยู่ที่ผม ได้ตั๋วมาใบหนึ่งจักไปซื้อมาตามหม้องใดอันผู้อันเขาขายหันเขาขายให้หัน เขาว่าพ่อไวนี่ เคยเป็นคนขับรถมาก่อนว่าซั่น ก็เลย จองตั๋วให้คือสิมันทั้งหน้าเรากันคิดในใจอยู่ พอ รถมาปุ๊บพ่อไวก็ว่าสิแรกว่าสิไปขึ้นข้างข้างขวา เอ๊ะรถนี่มันอยู่ประเทศใดนี่ว่าซั่นว่ามันอยู่ประเทศนอกหรือประเทศไทยเฮาว่าซั่น คันที่ย่างไปไปขวาปุ๊บเห็นคนอยู่ข้างขวาก็ยังคล้ายๆคนขับก็เลยย่างมาข้างซ้ายมาขึ้นประตูหน้านะครับ ย่างขึ้นไป ไปทา อันโฮดแอร์บัสนั่นล่ะให้เพิ่นมาจัดที่นั่งให้ว่าซั่นเจ้าของก็บ่ลาดบ่ล่วงแต่ว่าฮู้อยู่ว่าซั่นว่าฮู้ฮู้อยู่ว่าหม้องใดมันเป็นหม้องใดว่าซั่นแต่ว่าก็รอให้เขามาจัดที่นั่งให้ว่าซั่นตามระเบียบว่าซั่นคือในใจนะครับเนาะ ยืนถ่ายอยู่พระโดนมีเด็กน้อยผู้หนึ่ง เอ้ารถพ่อลูกตัวนี้ว่าซั่นว่าครับ อ่ารถพ่อลูกเพิ่นมา อ่าเพิ่นขับมาว่าซั่นว่า เอาลูกมาซอยว่าซั่นรถเป็นรถบัสรถทัวร์ส่วนตัวว่าซั่นครับอยู่ที่ครับ พอดี เด็กน้อยมันน่ะมันจัดที่นั่งให้เขาเจ้าเรียบร้อยคนก็ได้รถหันเต็มละเกือบเต็มบ่หลายปานใดเกือบเต็ม อ่ามีที่บ่ว่างหลายปานใดซั่นย่างมาพ่อไวก็เลยยื่นตั๋วให้ ในความคิดของพ่อไวก็ คงสิเป็นแถวหน้าแล้วซั่นว่าเขาสิจัดแบบไปที่คือเจ้าของจัดบ่ว่าซั่น เขาเลยซี้ลงใส่เบาะที่ว่างๆอยู่ทางหน้าสองเบาะนะครับที่ผม ก็บ่ปากเด้ซี้ลงใส่หั่นพ่อไวก็เลยลงไปนั่งครับ โอ้มันหูจักตัวนี้คนขับรถทัวร์นี่มันต้องให้นั่งข้างหน้าเบิ่งทางติว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ ก็เลย อ่า นั่งไปก็เลี้ยวทางหน้าเห็นก็เห็นครับบ่บ่คัดหรอกครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันมีอันเป็นกระจกหน้าสองชั้นมันมีหม่องกั้นอยู่มันก็เหลียวเห็นบ่คักเพราะก็เลยนั่งไป บ่ฮู้ดอกว่าไปไสมาไสที่แรกก็ว่ามันแล่นนำทางอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม แล่นไปแล้วไป ไปจอดหม่องนึงจักมันจอดที่หยัง จอดอยู่ละ บัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังบุ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โดนเติบ คือมันติดรถติดกันนี่แหละนะ บัดนี้ ไปฮอดมันบ้านบ้านนึงนะครับจักมันบ้านอีหยัง ก็เลย อ่าจอดอยู่โดนเติบไหม พอดีรถเคลื่อนออกไป เคลื่อนออกไปบัดนี้ไม่ยิ่งผู้หนึงแบบไปลงครับที่เพิ่นย่างไป จอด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 ว่าซั่นว่า เพราะว่าในความคิดของพ่อไวว่าโอ้ยสนุก รถจอดตั้งโดนใกล้ๆนึงว่าซั่น เจ้าก็บ่ยอมลงเนาะคันเจ้าลงเจ้าย่างเอาปานนี้เจ้า ฮอดสิได้แล้วว่าซั่นบ่ต้องมาทานให้รถมาจอดให้ซื้อหน้าบ้านก็ได้ซั่น ลงหม้องเขาเสียเวลาหม้องเขาเฮ็ดอีหยังไปแล้ว ในความคิดนะครับนะก็บ่ได้เว้าดอก บัดนี้เราไป ไป สังเกตเบิ่งรถ มันบ่ได้แล่นนำทางครับพี่ผมแล่นเขาแล่นไปน้ำมันน้ำไห้น้ำผู้เขาหั่นน่ะ ว่าโอ้คนอันคนขับเขาเจ้าขับประจำเขาเจ้าจำทางไหนนะโค้งไปน้ำหมองเขาเจ้าไถไห้ไถหน้าไปซั่นล่ะ มันบ่แม่นแล่นนำทาง นะครับไปฮอด หม่องนึง แก๊กมันบ้านผู้ใดบุ ครับไปบ้านอีหยังบุ เขาเจ้าละจอด จอดแล้วดันเขาเจ้าเรายกก้นเบาะมองพ่อไว้นั่งเงินขึ้นเนาะครับเนาะเบาะสั้นทีรีพ่อไว้ก็เลยตุลุดลงไปอยู่ข้างหน้าลงไปอยู่ข้างยืนอยู่ข้างพื้น เออยืนอยู่พื้นยืนอยู่ขี้ดินพุ่นละ ครับ ไปยืนอยู่ขี้ดินก็เลย เอ่อบัดนี้ก็มีผู้หนึงมาส่อมเอ่อ คนขับนะครับที่ผมเอากาวมาติดเบาะว่าเบาะพ่อไว้นี่มันหลุดออกว่าซั่น เอากาวมาติด พอดี ติดสิติดกาวอยู่ละเห็นโทรศัพท์อันนึง อยู่อยู่มองมันมองสิติดกาวนะครับ เด็กเด็กน้อยผู้ชายคนหนึ่งนะหยิบโทรศัพท์อันนั้นมาโทรศัพท์อันยาวๆสิครับพี่พี่ อันท่อนสามนิ้วนี่ล่ะ ความกว้างมันแต่ว่ามันยาวคาพี่ล่ะ พอไปก็เลยเดมือไปเอาเดมือออกมาเซ็ตออกว่าโทรศัพท์ใหม่ๆตัวนี้สงสัยโทรศัพท์คนที่เขาเจ้าลงไปเขาเจ้าลืมว่าซั่นว่า พอไปก็เซ็ตเซ็ตเซ็ตออกแล้วมากดเบิ่งหน้าจอมันโอ้มันใส่ได้อยู่ซั่นก็เลยมันเหน็บใส่กระเป๋าหลังเจ้าของ โทรศัพท์อันอันนี้น้อยๆโทรศัพท์สามมือ กว้างสักสามนิ้วนี่แหละแต่ว่ายาวขาดนี่แหละครับเหน็บใส่กระเป๋าเจ้าของ บัดนี้ก็เลย เอ่อ หมอน้อยๆหั่นก็เลยว่า อันโอ้สันว่าเข้ามาได้ไกลตั้งเจ็ดสิบหกกิโลตัวนี้ว่าซั่น เอ้าคือฮู้ว่าซั่นดอก อันนั่นเด้ป้ายหลักกิโลซั่นว่า เพราะว่าก็เลยเลียบไปเห็นป้ายหลักกิโล ข้างทางเขานี่แหละครับพี่ผม ตัวเลข เจ็ดหกตัวบักเก้หนึ่งเต็มเสาอยู่ ตัวดำๆสีดำแล้วตัวบักเก้หนึ่งกับ เจ็ดหก ทางบักนั้นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นว่า คันเฮากลับไปนี่มันสิจักกิโลคือว่าซั่นว่าห้วย พ่อไว้ก็เลยคิดว่าห้วยมาได้เจ็ดสิบหกกิโลกลับไปก็สิเจ็ดสิบหกกิโลเก่าตู้สั่นในความคิดก็บ่ได้เว้าดอกครับอยู่ซี่ผมนี่เกี่ยวความคิดไป โอ้มันสิแม่นจักกิโลเนาะซั่นว่า คันเฮากลับไปนี่ว่าซั่นหมอน้อยๆว่าครับหมอผู้ชายว่า ก็เลยว่า ในความคิดมันเจ็ดสิบหกอยู่แล้วเนาะครับเนาะกลับไปมันก็สิเจ็ดสิบหกคือเก่าแต่เนาะกลับไปหม้องเก่าเนาะ แต่ว่าพ่อไว้ก็เลยว่าเอ้าบ่ อันขึ้นไปขึ้นมาเนาะครับเนาะ ก็เลย เขาเจ้าเว้ากันคุยกันอยู่ ก็เลยบ่ได้ไปไสครับอยู่ที่ผม อัน คนขับเขาละเอาเบาะลงล่ะตั้งลงล่ะเขาเลยไปสตาร์ทรถดังตึ้มมันนึงพอไว้ก็เลยหูเมือ หูเมือขึ้นมาก็มานอนคิดอยู่ ครับคิดอยู่ว่าเอ๊ะท่านว่าเขาบอก เอ่อเลขนี่จำได้คือเห็นในคักๆคือเจ็ดหกนะครับ เจ็ดหกคักๆเลยแต่ว่าเขาบอกว่ามีปริศนาคือคันกลับไปนี่ มันสิเป็น จักกิโลว่าท่านว่า ห่วยเพื่อมันเขาบอกเลขกลับว่าสันเดครับขึ้นในใจ ถ้ามันบอกเลขกลับก็สิมันอ่าหกเจ็ดนะครับเนาะคันว่าเอาหัวขึ้นก็สิ เจ็ดเก้าเนาะครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ อันทั้งอันโทรศัพท์อันน้อยๆทำยาวๆคันนี้ เขาไว้เอาไปไว้ข้างหลัง เอาไปไว้ข้างหลังเน็บใส่กระเป๋าหลัง คือมันจะเป็นกลับไปกลับมาที่ว่าเป็นหนึ่งเจ็ดหกคันบ่ว่าสันดอกสามตัวแต่ว่ามันใจที่สุดคือ เจ็ดหกกลางครับพี่ครับผม เพราะว่ามันเห็นเลขอยู่สองตัวอยู่แค่หลักกิโล นะครับว่าก็เลยกันเอาไว้ให้ขึ้นหนึ่งเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดหกกับเจ็ดเก้าเอาหัวขึ้นหัวลงครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือข้อฝันมือฝันหมาดๆฝันแล้วก็ เศร้านี่ก็เลยมาออกคลิปแต่เศร้าเลยกับญาติเจ้าของลืม เพราะว่าขั้นเอาไว้สองสามมือนะครับว่า ย่านลืมลอตเตอรี่ก็สิออกมาพอดี เอฟ ซี ก็สิไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พอดีนะครับตัวเดียวแล้วครับ เอฟ ซี ครับเจ็ดหกตัวที่เห็นชัดๆนี่แหละ อันนี้คือมาเพิ่มขึ้นขึ้นโทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดหกหกเจ็ดหนึ่ง คนบอกกลับด้วยครับคันกลับไปมันสิยักกิโลสั่นเงินที่เป็นเจ็ดเก้ากับบ่ฮู้จักนะครับเนาะ มันที่วนเวียนอยู่นี่กับบ่ฮู้กันครับ เอฟ ซี ครับผม อันนี้ความฝันคือความฝันนะครับเด้อให้ไว้หูฟังหูครับ เอฟ ซี ครับผม คัดฝันแม่นคักๆว่าครั้งที่สองว่ามันที่แม่นอีกโยนใส่แค่นั้นหงายหลังตึมก็มีได้ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้ใดเชื่อกัจัดผู้ใดขัดกับพานครับอยู่ที่ผมพอสมัยคันบ่ฝันอีหลีก็บ่กล้าเว้าให้ฟัง นะครับนะอันนี้ฝันครั้งแรก วันพระพอดีครับ มือลอยกระทงพอดีนะครับฝันควันยีแก้งพอดีนี่แหละครับอยู่ที่ผม ฝันแล้วก็ฟ้าเอามาออกคลิปครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนี่แหละครับ เอาไปพิจารณาเลยครับเด้อถ้าว่าพอไว้มั่นใจคือเจ็ดหกตัวเดียว นะครับเนาะซื้อเลขซื้อตัวเดียวนี่แหละนะครับ เอฟ ซี ผมกลับไปแน่ ตั้มมั่นใจล่างนะครับเด้อเพราะว่ามันเห็นอยู่หลักกิโลมันตั้งอยู่ที่ดินคุณครับมันบ่ได้เห็นอยู่เทิงๆนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็โชคหมานกันทุกคนครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับ